สวัสดีแฟนๆคอบอลชาวลูกหนังทุกท่านกันด้วยนะครับ หลังจากในช่วงคืนวันอังคารและวันพุธเราก็ได้บทสรุปทีมที่จะผ่านเข้าไปสู่ในรอบต่อไปในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้ว และสำหรับวันนี้ครับเราก็จะมาตามกันต่อกับเกมเพลย์ออฟในศึกยูฟ่ายูโรป้าครับในเกมนัดที่สอง ซึ่งในวันนี้กับโปรแกรมประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผมก็จะมีเกมที่จะนำมาฟันธงชี้ชัดมาฝากกันสองคู่สองสนามครับ โดยเกมคู่แรกก็จะลงสนามกันในเวลาเที่ยงคืน สี่สิบห้า นาทีเกมนี้ก็จะเป็นการเจอกันระหว่างทัพหมาป่าโรม่ากับทางฝั่งของปอร์โต้ ส่วนอีกหนึ่งเกมหนึ่งคู่ครับก็จะเป็นเกมที่จะลงสนามกันในเวลาเที่ยงคืน สี่สิบห้า นาทีเช่นกัน โดยเกมนี้ก็จะเป็นการพบกันระหว่างกาลาตาซารายกับ AZ อัลค์ม่าร์ และหลังจบเกมของทั้งสองคู่ทีมไหนจะเป็นฝ่ายที่ผ่านเข้าไปสู่ในรอบต่อไปเราก็มาตามลุ้นตามเชียร์กันเลยครับ สำหรับคู่แรกเราก็จะไปกันที่สนามสตาดิโอโอลิมปิโกในกรุงโรมก่อนนะครับซึ่งในเกมนัดนี้เจ้าบ้านทัพมาป่าโรม่าพวกเขาจะต้องรับการมาเยือนของทีมดังจากโปรตุเกสอย่างปอร์โต้ โดยที่เลทราคาให้ที่ขับแม้กั้นก่อนเกมในคู่นี้เลทราคาแรกก็ยกให้ทางฝั่งเจ้าบ้านเป็นต่อทีมเยือนอยู่ที่ราคาครึ่งช่วงตัวครับ สำหรับผลงานของทั้งคู่ในเกมการเจอกันในเลกแรกก็จบลงไปที่ผลเสมอที่สกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ โดยที่ในเกมนั้นๆแม้ว่าทางปอร์โต้จะได้ได้เป็นเจ้าบ้านก่อนแต่พวกเขาต้องกลับเป็นฝ่ายไล่ตามตีเสมอทางฝั่งของทีมเยือนทัพมาป่าโรม่าซะเอง โดยที่ผลงานในรอบก่อนครับเจ้าบ้านทัพมาป่าโรม่าพวกเขาก็เพิ่งจะเปิดบ้านเอาชนะไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตจากเยอรมันไปที่สกอร์สองประตูศูนย์ ส่วนทางฝั่งปอร์โต้เองครับผลงานในเกมรอบที่ผ่านมาพวกเขาก็เป็นฝ่ายบุกไปเบียดเอาชนะมาคาบี้เทลอาวีฟมาได้ที่สกอร์หนึ่งประตูศูนย์ แต่ถ้าหากว่าเราจะมาดูผลงานในการเจอกันของทั้งสองทีมในการเจอกันทั้งหมดเจ็ดครั้งแล้ว สถิติที่ออกมาทางฝั่งเจ้าบ้านโรม่าก็เคยเอาชนะปอร์โต้ไปได้เพียงแค่ครั้งเดียวแล้วโรม่าก็ยังเคยแพ้กับปอร์โต้ไปอีกสามครั้งด้วยกันครับ แล้วถ้าหากว่าเราจะมาดูผลงานของทางฝั่งเจ้าบ้านในช่วงห้าเกมผลงานของโรม่าที่ออกมาพวกเขาก็อาจจะเก็บชัยชนะมาได้เพียงแค่สองเกมก็จริง แต่ถ้าหากว่าเราจะมาเจาะเฉพาะเกมที่ได้เล่นในถิ่นสนามโอลิมปิกสเตเดียมแล้วผลงานของโรม่าก็ยังสามารถเก็บชัยชนะมาได้ถึงแปดจากเก้าเกมหลังสุด และแม้ว่าผลงานในเกมนัดล่าสุดครับพวกเขาก็อาจจะเปิดบ้านเจ้าให้กับนาโปลีทีมจ่าฝูงของกาโซอิตาลีมาก็ตาม แต่ถ้าหากว่าเราจะมองจากภาพรวมแล้วในเกมนัดเหย้าของเจ้าบ้านโรม่าก็ได้จะเป็นจุดแข็งที่สุดของพวกเขาแล้วในตอนนี้ครับ ส่วนผลงานในช่วงห้าเกมของทางฝั่งทีมเยือนปอร์โต้เองนะครับ ผลงานในช่วงห้าเกมหลังสุดพวกเขาก็เก็บชนะมาได้เพียงแค่สองเกมเท่ากันกับทางฝั่งเจ้าบ้าน แต่ทว่าผลงานที่เหลือทีมเยือนปอร์โต้ก็ยังไม่เคยแพ้กับใครเลยโดยก็เก็บผลเสมอมาได้ทั้งสามเกม ซึ่งกับผลงานในเกมนัดล่าสุดครับแม้ว่าปอร์โต้จะบุกไปเอาชนะเฟเรนเซ่ทีมในโซนท้ายตารางในเกมลีกโปรตุเกสมาได้ก็จริง แต่ทว่ากับผลงานในการเก็บกินกำไรนี้พวกเขาก็ไม่สามารถยิงผ่านราคากำแพงไม้กั้นที่เปิดมาได้เลยครับ แล้วถ้าหากเราจะมาเจาะดูเฉพาะผลงานในการทำเงินในช่วง สิบ เกมหลัง ผลงานของทางฝั่งปอร์โต้พวกเขาก็ยังไม่สามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนมาได้เลยแม้แต่เกมเดียว มาถึงในช่วงนี้ผมก็จะพาทุกท่านมาเจาะดูสถิติในเกมนัดเยือนของทางฝั่งปอร์โต้ชัดๆนะครับ แม้ว่าผลงานจาก สิบ เกมหลังปอร์โต้ก็อาจจะยังพอมีเกมที่เก็บชนะจากเกมนัดเยือนมาได้บ้าง แต่ถ้าเราจะมาดูจากทีมที่ปอร์โต้สามารถเก็บชัยชนะมาได้นั้น ส่วนใหญ่ก็จะเป็นทีมรองบอลหรือทีมรองๆที่มีศักยภาพเป็นรองปอร์โต้ทั้งหมด และถ้าหากว่าเราจะมาเจาะดูเกมที่ปอร์โต้ต้องออกไปเยือนทีมที่มีศักยภาพเท่าเทียมกัน ผลงานของปอร์โต้ก็กลับไม่สามารถเก็บชัยชนะมาได้เลยครับ โดยจะเห็นได้ชัดในช่วงนี้ พวกเขาก็ยังมีเกมที่บุกไปแพ้กับทางฝั่งของ Sporting Lisbon มาที่สกอร์หนึ่งประตูศูนย์ และยิ่งไปกว่านั้น ผลงานในการทำเงินของปอร์โต้ในเกมนัดเยือน พวกเขาก็ยังสามารถทำเงินทำกำไรให้กับนักลงทุนมาได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้น แล้วถ้าเราจะมาดูการคาดการณ์ความพร้อมสิบเอ็ดตัวจริงของทั้งสองทีมนะครับ ในเกมนี้ทางฝั่งเจ้าบ้านทัพมาป่าโรม่าพวกเขาก็จะจัดทัพมาในระบบ สาม ห้า สอง โดยตำแหน่งผู้รักษาประตูในเกมนัดนี้ทางฝั่งเจ้าบ้านก็จะเลือกใช้งานทางด้านไมค์ซูวิล่า สามเซนเตอร์แบ็กก็จะประกอบไปด้วย จานลูก้ามาชินี แมตต์ฮุมเมล และโอบิเตเอดิกา ส่วนแผงกลางครับ ในเกมนัดนี้ก็จะมีทั้งเมเมตเซกี้เซริก มานูโกเน่ เลอันโดปาริเดส ลอเรนโซปายกินี และอังเกลิโย ส่วนคู่หูแดงนะครับ ในเกมนัดนี้ทางฝั่งเจ้าบ้านก็จะเลือกใช้งานเปาโลดิบาล่ายืนคู่กับอาเต็มดอบบิก ส่วนทางด้านฝากฝั่งทีมเยือนอย่างปอร์โต้นะครับ ในเกมนัดนี้พวกเขาก็จะจัดทัพมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง โดยผู้รักษาประตูก็จะออกสตาร์ทโดยดิโก้คอสตา สามเซนเตอร์แบ็กก็จะประกอบไปด้วยเตียโกชาโล เนฮูเอนเปเลส และโอตาวิโอ ขยับมาดูกันที่สี่แดนกลางกันบ้างครับ ในเกมนัดนี้พวกเขาก็จะเลือกใช้งานทางด้าน ชูอัลมาริโอ เซเฟนยูสไตโก อารันบาเลล่า และทางด้านฟาซิโกมูล่า ส่วนมิดฟิลด์ตัวลุกตัวปั้นเกมครับ ในเกมนัดนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของเปเป้ยืนคู่กับโรดิโกโมรา และในตำแหน่งหน้าเป้าครับ พวกเขาก็จะเลือกใช้งานซามูอาเกโฮวาลงสนามออกสตาร์ทเป็นสิบเอ็ดตัวจริงในเกมนัดนี้ และถ้าเราจะมาดูจากราคาแฮนดิแคปณเวลานี้ครับ จากเรทแรกที่เปิดมาที่ราคา ศูนย์จุดห้า ตอนนี้เองราคาก็ได้มีการขยับปรับไหลไปอยู่ที่ราคา ศูนย์จุดเจ็ดห้า ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แถมยังไม่พอในตอนนี้ในกระแสฟากฝั่งต่างประเทศในทุกๆสำนัก ก็ยังคงได้มีการเอ็นเอียงไปในทางฝั่งของเจ้าบ้านทัพมาป่าโรมาทั้งหมด ซึ่งจากกระแสที่ออกมามันก็ยังคงชัดเจนนะครับ แม้ว่าในเกมแรกๆทั้งคู่ก็อาจจะจบลงด้วยผลเสมอกันมา แต่มาในเกมนี้ด้วยศักยภาพของทางฝั่งเจ้าบ้าน บวกกับการที่โรม่าก็ยังได้เปรียบกับการที่พวกเขาได้กลับมาเล่นในรังของตัวเองอีก และสำหรับสถิติผลงานในบ้านของโรม่าก็อย่างที่ผมก็ได้บอกไปตั้งแต่ช่วงต้นเลยครับ ว่า แปด นัดหลังพวกเขาก็เจ๊าไปเพียงแค่เกมเดียวแล้วก็เก็บชัยชนะไปได้ถึง เจ็ด เกม เพราะฉะนั้นในเกมคู่นี้ก็ไม่คิดนานครับ เลือกตามทางฝั่งเจ้าบ้านทัพหมาป่าโรม่าก็น่าจะมีโอกาสลุ้นเฮรับทรัพย์ได้มากกว่าในเกมนัดนี้ ดังนั้นกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ ผมจึงขอชี้ชัดไปที่ อยู่โรม่าพาสบาย เกมคู่ที่สองเราก็จะไปอยู่กันที่ประเทศตุรกีนะครับ โดยที่ในเกมนี้เจ้าบ้านกาลาตาซารายก็จะต้องเปิดรังล้างแค้นเก็บสามคะแนนจากทางฝั่งของทีมเยือนอย่าง AZ อัลค์ม่าให้ได้ หลังจากผลงานในการเจอกันในเกมแรกๆก็เป็นทางฝั่งของ AZ อัลค์ม่าที่ก็ยังเป็นฝ่ายเอาชนะมาได้ก่อนถึงสกอร์ สี่ประตูหนึ่ง โดยที่เรทราคาแฮนดิแคปไม้กั้นก่อนเกมในคู่นี้เรทแรกก็เปิดมาอยู่ที่ราคา ศูนย์จุดเจ็ดห้า หรือราคาคือครบลูกครับ และแม้ว่าในเกมนัดที่ผ่านมาทางฝั่งเจ้าบ้านกาลาตาซารายก็อาจจะเป็นฝ่ายพลาดท่าแพ้กับ AZ อัลค์ม่ามาก่อนก็จริงนะครับ แต่ถ้าหากเราจะมาดูจากเรทราคาแฮนดิแคปที่ให้มาในเรทแรกก็ถือว่าน่าสนใจอยู่ เพราะถ้าหากเราจะไปดูสถิติผลงานในการเก็บกินราคาแฮนดิแคปย้อนหลังกับเรทที่เปิดมาในราคา ศูนย์จุดเจ็ดห้า ในครั้งเก่าๆแล้ว แม้ว่าผลงานในเกมทุกถ้วยทุกรายการทั้งสองทีมก็อาจจะเคยทำผลงานกินราคาทำกำไรให้กับนักลงทุนมาได้เท่าๆกัน แต่ถ้าหากเราจะมาเจาะลึกดูถึงสถิติผลงานในเกมยูฟ่ายูโรป้าคัพในครั้งก่อนๆ ผลงานในการทำเงินของกาลาตาซารายในเรทราคานี้ พวกเขาก็ยังเคยทำผลงานกินราคาทำกำไรให้กับนักลงทุนมาได้แล้วถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จากผลงานทั้งหมด แต่กลับกันครับ ถ้าหากเป็นทางฝั่งทีมเยือน AZ อัลค์ม่าในเกมที่พวกเขาถูกมองว่าเป็นรอง ผลงานในการทำเงินกินราคาทำกำไรของทางฝั่งทีมเยือนที่ทำได้ในครั้งเก่าๆนั้น ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ในตอนนี้ก็อยู่เพียงแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น แล้วถ้าหากว่าเราจะมาดูผลงานในช่วง ห้า เกมของทั้งสองทีม ผลงานของทางฝั่งเจ้าบ้านกาลาตาซารายก็ยังเก็บชัยชนะมาได้เพียงแค่ สาม เกม แล้วก็ยังมีเกมที่แพ้ไปอีก สอง เกม ให้กับ AZ อัลค์ม่ามาในการเจอกันในเกมแรกๆ กับเกมที่พวกเขาก็บุกไปแพ้กับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมมาในเกมยูฟ่ายูโรป้าลีกในรอบที่ผ่านมาที่สกอร์ หนึ่งประตูต่อสองนะครับ ซึ่งถ้าเราจะดูเพียงเท่านี้ก็รู้แล้วว่าผลงานในเกมนัดเยือนของกาลาตาซารายก็มักจะเป็นจุดอ่อนของพวกเขาในฤดูกาลนี้ แต่ถ้าหากเราจะมาเจาะดูเฉพาะผลงานในรังของทางฝั่งเจ้าถิ่น ผลงานที่พวกเขาทำได้ก็กลับทำผลงานเข้าเป้ามาได้เพียงแค่เกมเดียวจาก แปด เกมหลังสุด ส่วนผลงานของกาลาตาซารายในเกมนัดเหย้าเฝ้ารังสองเกมหลังนะครับ ผลงานที่พวกเขาทำได้ก็มีเกมที่เปิดบ้านเจ๊าให้กับทางฝั่งของดินาโมเคียฟในเกมรอบที่ผ่านมาที่สกอร์ สามประตูสาม ก่อนที่ในเกมนัดล่าสุดก็จะทำได้เพียงแค่เปิดบ้านเบียดเอาชนะทีมกลางตารางอย่างคอนยาสปอร์ไปในเกมตุรกีซุปเปอร์ลีกไปที่สกอร์ หนึ่งประตูต่อศูนย์ แล้วถ้าหากว่าเราจะมาดูผลงานของทางฝั่งผู้มาเยือนอย่าง AZ อัลค์ม่าร์นะครับ ผลงานของพวกเขาในฤดูกาลนี้ก็ทำได้ดีเกินคาด เพราะผลงานจากในช่วง ห้า เกมหลังสุด ทางฝั่งของผู้มาเยือนก็ยังสามารถเก็บชัยชนะมาได้ถึง สี่ เกม และก็มีเกมที่บุกไปแพ้กับฟาเรนวารอซี่มาในเกมยูฟ่ายูโรปาครับในรอบที่ผ่านมาเพียงแค่เกมเดียว และยิ่งไปกว่านั้นผลงานใน สี่ เกมหลังสุด ผลงานของพวกเขาก็ยังสามารถต่อยอดเก็บชัยชนะไปได้เป็นกอบเป็นกำ ส่วนผลงานในการทำเงินทำกำไรในช่วง ห้า เกมหลัง AZ อัลค์ม่าร์ก็ยังสามารถทำผลงานกีฬาคาทำกำไรให้กับนักลงทุนมาได้ถึง สาม เกมจาก ห้า เกมหลังครับ แต่ถ้าหากเราจะมาเจาะดูเฉพาะผลงานในเกมนัดเยือนของทางด้าน AZ อัลค์ม่าร์แล้ว แม้ว่าผลงานที่ทำได้นั้น พวกเขาก็อาจจะเก็บชัยชนะมาได้เพียงแค่ สอง จาก ห้า เกมหลังสุด แต่ถ้าหากเราจะมาเจาะลึกดีๆ ผลงานใน เจ็ด เกมหลัง AZ อัลค์ม่าร์ก็ยังสามารถเก็บชัยชนะมาได้ถึง สาม เกม และก็มีเกมเสมอไปอีก สาม เกมเลยนะครับ ซึ่งเอาง่ายๆในตอนนี้ถ้าจะนับเฉพาะในเกมนัดเยือน ผลงานของทางฝั่งทีมเยือน AZ อัลค์ม่าร์ก็ยังแพ้มาเพียงแค่เกมเดียวจากเกมเยือนใน เจ็ด เกมหลังสุดในทุกๆรายการ เราสลับมาดูความพร้อมสิบเอ็ดตัวจริงของทั้งสองทีมกันบ้างนะครับ ซึ่งในเกมนัดนี้ครับ ทางฝั่งเจ้าบ้านกาลาตาซาราย พวกเขาจะได้ข่าวดี โดยในเกมนี้พวกเขาก็จะได้ทั้งวิกเตอร์โอซิเมน ดาวิซอนซานเชส และลูคัสตอเรล่ากลับมาช่วยทีมได้อีกครั้ง หลังจากที่ทั้งสามรายก็เพิ่งติดโทษแบนมานะครับ โดยในเกมนี้ก็คาดว่าพวกเขาก็จะจัดทัพมาในระบบ สาม สี่ หนึ่ง สอง โดยตำแหน่งผู้รักษาประตูครับ ก็จะเป็นนายทวารจอมเก๋าอย่างเฟร์นันโด มูสเซล่า สามแนวรับในเกมนัดนี้ก็จะประกอบไปด้วย ดาวิซอน ซานเชส อับดุลเคลิม บาดักซี่ และเบอร์คานคูตู ส่วนมิดฟิลด์ในแดนกลางครับ ในเกมนัดนี้ก็จะประกอบไปด้วย ลูคัส ตอเรล่า กราเบียล ซาร่า โลนาล ซาไล และเอเลียส เยเลต ส่วนเพลย์เมเกอร์ตัวปั้นเกมครับ ในเกมนัดนี้พวกเขาก็จะเลือกใช้ตัวเก่าอย่างดิสเมอร์เทน โดยคู่หูกองหน้าในแดนบนในเกมนัดนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของวิกเตอร์ โอซิเมน ยืนคู่กับทางด้านบาลิส อัลเบอร์ยูมาส ส่วนทางด้านฝากฝั่งทีมเยือน AZ อัลค์ม่าร์ครับ ในเกมนัดนี้พวกเขาก็จะจัดทัพมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ตำแหน่งผู้รักษาประตูก็จะออกสตาร์ทโดยทางด้านโรมเจเดน โอซูวู โอดูโร สี่แบ็กโฟในเกมนัดนี้ก็จะมีทั้งเดนโซ คาซิอุส วอลเตอร์ กูส อเล็กซานโด เปเนต้า และดาวิด มอยเลอร์โวฟ ส่วนคู่มิดฟิลด์ตัวตัดเกมก็จะเป็นทางด้านเพียร์โคฟไมเนอร์ยืนคู่กับจอร์ดี้ คลาซี่ ส่วนมิดฟิลด์สามตัวรุกก็จะเป็นหน้าที่ของสเวนไมนาน เออร์นัส เปคู เมเคล ลาโด และทรอย แพรลอตจะเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าที่จะคอยเป็นตัวจบสกอร์ในเกมนั้นนี้ครับ สำหรับในเรทราคาแฮนดิแคปไมก้าที่ให้มานะครับ ในตอนนี้ราคาก็ได้มีการขยับปรับไหลขึ้นไปอยู่ที่ราคาหนึ่งลูกถ้วนๆแล้ว โดยที่ในกระแสฝากฝั่งต่างประเทศในตอนนี้เอง กระแสต่างๆ ก็จะได้มีการขยับเอ็นเอียงไปในฝั่งของด้านเจ้าบ้านกาลาตาซารายมากกว่านะครับ และแน่นอนแม้ว่าในเกมนัดแรกทางฝั่งเจ้าบ้านกาลาตาซารายก็อาจจะแพ้มาแบบยับเยินก็จริง แต่ในเกมนัดนี้ครับ พวกเขาก็จะได้กลับมาล้างอายได้เปรียบกับการที่เล่นในรังของพวกเขาสักที ถึงแม้ว่าในเกมนัดแรกสกอร์ที่ออกมาก็อาจจะดูขาดลอย แต่กับการที่พวกเขาจะได้ตัวผู้เล่นแกนหลักกลับมาช่วยทีม ก็น่าจะส่งผลต่อเกมรุกของตัวเองไม่น้อย และแม้ว่าผลงานของทีมเยือน AZ อัลค์ม่าร์จะทำได้ดีมาขนาดไหน แต่ในเกมนัดนี้ผมก็ยังมั่นใจครับ ว่ากับสกอร์ที่ออกมาทางฝั่งของเจ้าบ้านก็น่าจะเป็นฝ่ายเปิดรังเอาชนะไปได้อย่างน้อยๆที่สกอร์สามประตูต่อหนึ่ง ดังนั้นกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ ผมจึงขอชี้ชัดไปที่ อยู่กาลาตาซาราย นัดนี้เปิดรังยิงผ่านใสๆครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับคลิปการวิเคราะห์ฟุตบอลของศุภชัย บอลเด็ดกับเกมในช่วงกลางสัปดาห์แบบนี้ และถ้าหากพี่ๆท่านใดมีความคิดเห็นหรือข้อมูลที่อยากจะแชร์กันเพิ่มเติม ก็สามารถคอมเมนต์หรือแลกเปลี่ยนข้อมูลได้ในช่องคอมเมนต์ใต้คลิปของเราได้เลยครับ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของผมลงแล้ว ยังไงก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับคลิปของเรากันด้วยครับ ในตอนนี้ก็ขอลาไปก่อน แล้วเราก็กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าและคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ